สวัสดีคนวันพุธจ้า พุธกลางวันพุธกลางคืนดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยิบไพ่สามใบ มนุษย์เจ้าสำราญ ห้าไม้เท้า และราชินีดาบ สิ่งสำคัญในการหลุดพ้นก็คือต้องปล่อยวางแล้วทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง อย่าหยิ่ง อย่ารักศักดิ์ศรี อย่าอีโก้สูง คือไพ่ราชินีดาบเนี่ยเชิด หูทวนลมไปเลยไม่สนใจ ใครจะทะเลาะกันช่างมัน เราไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปประชดประชันง้องแงงง้องแงง มันก็จะกัดกันอยู่แบบนี้ละจ้ะ บางทีเราต้องระวังปาก วันพุธดาวพุธ ดาวพุธคือบางทีก็นะ เธอจ๋าจังหวะตำแหน่งอะไรบางอย่างพูดอะไรสื่อสารอะไรไป มันจะมีคนเกลียด มันจะมีคนหมั่นไส้ พูดตรงๆ พูดแรงๆ คนก็ไม่ชอบ มั่นใจในตัวเองมากไป คนก็เกลียด นี่ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าหมายถึงอุปสรรคในเรื่องงาน รวมไปถึงอุปสรรคของคนที่สื่อสารกันไม่เข้าใจ ไม่ให้ความร่วมมือที่ดี บางคนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับที่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือการพูด อย่าพูดอะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยง เป็นผู้ฟังที่ดี ดีที่สุด ความตรงความแรงเก็บไว้บ้าง น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เก็บความมั่นใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องเก็บมาใส่ใจก็ลอยตัวเหนือดราม่า ส่วนคนที่อยากเปลี่ยน อยากย้าย อยากลอง ลองดูสิ ไพ่มนุษย์เจ้าสำราญคือการเปลี่ยนแปลง คือการเริ่มต้น คือสัญลักษณ์ของคนที่อยากทำอะไรใหม่ๆ รู้ว่าเสี่ยง แต่ก็อยากลอง ไม่ยึดติด ไม่ผูกพันอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ติดสัญญานะ ไม่ติดค้าง ไปได้เลย ลาออกได้เลย อยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก อยากเข้าวงการบันเทิง อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากลอง อยากเรียนรู้ ไม่ต้องไปสนใจ สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้ เนี่ย ผายมือออกไป ไม่กลัว มาเถอะ ไป ลองดู เปลี่ยน ย้าย อยากจะทำอะไรทำ อย่ามาทะเลาะกับตัวเอง อย่ามาทะเลาะกับคนอื่น สัปดาห์นี้ระวังความขัดแย้งมาแน่ ย้ำ ระวังคำพูดให้ดี อยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุข อยากเปลี่ยน เปลี่ยน อยากไป ไป อยากทำอะไรให้ทำ อยากทดลอง ลอง เริ่มลุย ลอง เริ่มลุย ย้ำ เลขเด่นเลขมงคล สำหรับคนวันพุธ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ โชคลาภดีไหม ก็ไม่เด่นเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันดูขัดแข้งขัดขา เหมือนยังมีวิบาก เหมือนยังมีอุปสรรค แต่สำหรับใครที่อยากจะได้เลขกับอาจารย์นะ อาจารย์ก็จะให้ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ถูกไม่ถูกไม่รู้ ไม่ต้องมาคาดหวังกับฉันนะคะ ช่วงนี้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของวาจาหน่อยสิ พูดให้มันได้เงินได้ทอง ถ้าพูดแล้วมันไม่ได้เงินเนี่ยไม่ต้องพูด พูดแล้วมีปัญหานะไม่ต้องพูด เพราะว่าอะไร อาจารย์เห็นรู้สึกแบบแทนที่จะไปคุยวันเนี้ย ตกลงวันเนี้ย เจรจาวันเนี้ยจะได้เงิน กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาทะเลาะกัน ตกลงกันไม่ได้ จะซื้ออยู่ละ จะจ่ายอยู่ละ อย่างเงี้ย อาจารย์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ช่วงนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมนะ เพราะมันส่งกับผลกระทบต่อเรื่องเงินด้วย แล้วบริหารจัดการการเงินให้ดี ชักหน้าไม่ถึงหลัง อีรุงตุงนาง ระวังค่าใช้จ่ายที่เกินตัว มนุษย์เจ้าสำราญนะปลดหนี้ได้ก็รีบปลด มีเงินอย่าขี้งกอย่าเหนียวหนี้ รีบใช้หนี้ เมื่อทุกอย่างเป็นศูนย์ ศูนย์คือหลุดพ้น ไม่มีหนี้ ไม่มีภาระ อยากไปไหนจะได้ไป อยากทำอะไรจะได้ทำนะ ชีวิตมันจะได้อิสระปลดล็อกตัวเองด้วยการปลดหนี้ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไม่ใช้หนี้ แต่เอาไปใช้กินใช้เที่ยว มนุษย์เจ้าสำราญน่ะดีไหมดี ใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่สำราญมากไป พอไม่มีจะกินใครจะช่วย ดวงอุปถัมภ์ไม่ขึ้นนะ สัปดาห์นี้อุปถัมภ์ไม่มีนะ มีแต่ดวงขัดแข้งขัดขานะ จะถูกจะถูกไม่ถูกจะได้จะได้ไม่ได้นะ ต้องระวัง ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เสริมดวง ช้างม้าวัวควายได้หมด หมาแมวได้หมด หรือถ้าอยากทำบุญกับเด็กกำพร้ากลางเดือนตุลา อาจารย์จะไปทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ ซึ่งฉันทำของฉันทุกเดือนกับ เอฟ ซี ที่ร่วมกันมาตลอด สาม ปี ทำต่อเนื่องใครอยากร่วมบุญก็ทักแชทมาได้ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ ส่วนใครถ้าไม่สบายใจก็ไปทำเองคนเดียวนะคะ ส่วนเรื่องของความรักยังไม่พูดถึง เพราะเห็นไพ่ ห้าไม้เท้าว่ามีปัญหาแน่นอนสำหรับคนมีคู่ เห็นราชินีดาบก็น่าจะมีเรื่องทะเลาะแน่นอน เพราะฉะนั้นดวงความรักก็จะปวดหัวนิดนึง สิ่งที่เป็นที่พึ่งทำยังไงไม่ให้ทะเลาะก็นี่ไงคะ นาคบาศมันเป็นนาคสองตัวที่กอดกันรัดกันเป็นงูกินหางกลืนกินกันอยู่ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินเงินช็อตเงินตึงเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่เข้าบัญชี บูชาพญานาคแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายสมควรบูชาสมควรพกติดตัวไว้เน้นเรื่องเงิน เรื่องที่สองความรักที่มีปัญหาพูดจาหมาไม่แดกกระทบกระแทกกระทั่งกระเทิงอะไรกันอย่างนี้ เปลี่ยนจากความรักที่ง้องแง้งระหองระแหง ทะเลาะกันวุ่นวายงี่เง่าเอาแต่ใจให้รักกันดีไหม เปลี่ยนคำพูดประชดประชันเป็นการบอกรักคิดถึงห่วงใยซึ่งกันและกันดีกว่าไหม แล้วใครที่ ดวงผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาพูดอะไรก็มีแต่ปัญหาเนี่ยเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรคนที่คิดจะขัดขวางคนที่คิดจะขัดแย้งขัดแข้งขัดขาให้เขารักเราเมตตาเราเสริมดวงความรักเมตตาสามัคคีอ่ะจะว่าฉันโฆษณาเกินเกินจริงก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเธอนะจ๊ะแต่ถ้าใครอยากได้อันเนี้ย สองสามเก้าส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำสองสามเก้านะใครได้ไปก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีแต่ถ้าใครที่ไม่มีใจก็ทางใครทางมันแต่สำหรับอาจารย์อะบูชามาเกือบสิบปีละก็ยังมั่นใจว่าเงินเข้าตลอดชีวิตดีค่ะส่วนเรื่องของความรักอย่างที่บอก มนุษย์เจ้าสำราญ คนเป็นโสดคือคนที่มีความสุข คนวันพุธที่เป็นโสดคือคนที่มีความสุข ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ทะเลาะกับตัวเองพอ วันนี้จะไปไหน วันนี้จะกินอะไร สบายใจนะ ส่วนเรื่องของคนมีคู่ ประชดประชัน งี่เง่า เอาแต่ใจ ข้างนอกเหมือนเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนไหว อยากให้เขาง้อ แต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆ อยากง้อเขา แต่เรากลัวเสียศักดิ์ศรี พูดจาอะไรไม่ค่อยเข้าหูกัน ความคิดทัศนคติย้อนแย้งขัดแย้งกัน ความหมายความรักช่วงนี้เป็นผู้ฟังที่ดีและอย่างี่เง่า ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังกล้ามเนื้อบ่าไหล่หลัง เคล็ดขัดยอกอักเสบหรือเส้นเอ็นต้องระวังฉีกขาดได้ ส่วนท่อนล่างจะเป็นขาเข่าและเท้า เดินสะดุดหกล้มเดินเตะโดนชนเจ็บเล็บฉีกบาดเจ็บเป็นแผลต้องระวัง แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้ทำอะไรให้รอบคอบ มีเกณฑ์จะขี้หลงขี้ลืม ทำอะไรจดไว้บันทึกไว้ หรือเตือนความจำไว้จะดีมาก ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ ไพ่ยิปซีพิมพ์ตอบหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุยเริ่มต้น สามร้อยสี่สิบเก้า บาท กดแชร์และพิมพ์สาธุ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ขจัดปัญหาอุปสรรควิบากทั้งหลายค่ะ